ติแล้วเนี่ยผู้ที่เคารพสักการะองค์พ่อพระศิวะนะคะไปที่ในป่าในป่าช้า แต่ถ้าบ้านไหนมีแมลงสาบแสดงว่าบ้าน
นี่คือต้นมะม่วงนะคะที่ มีความเชื่อกันว่าองค์พระศิวะและพระแม่ ปารวตีเนี่ยได้มาทำพิธีแต่งงานกันณสถานที่ตรงนี้นะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็พาทุกท่านเนี่ยมาที่วัดศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งวัด เมื่อสักครู่นี้พาไปที่วัดขององค์พระแม่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ วัดนี้จะเป็นของวัดของพระศิวะนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ที่เคารพสักการะองค์พ่อพระศิวะนะคะ เราจะต้องเดินทางไปที่บนเทือกเขา เราจะต้องเดินทางกันนะคะ ไปที่ในป่าในป่าช้า แต่ที่นี่นะคะคุณสามารถที่จะมาสักการะได้แบบง่ายๆค่ะ ด้านในก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะพี่ไกด์อินเดียเนี่ยเขาก็ได้มีการเล่าให้เราฟังนะคะ บอกว่าคนที่นับถือพระศิวะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าบ้านไหนนะคะที่ขอพรพระศิวะแล้วสำเร็จ บ้านนั้นเนี่ยจะมีตุ๊กแกอยู่ในบ้านค่ะ ส่วนใครที่นับถือพระพิฆเนศนะคะ ถ้าพรของคุณสำเร็จจะมีหนูอยู่ในบ้าน ซึ่งหนูนั้นจะไม่กัดสายไฟจะไม่ทำลายข้าวของนะคะ เหมือนมาอยู่เป็นเฝ้าเป็นบริวารของพระพิฆเนศแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนมีแมลงสาบแสดงว่าบ้านของคุณสกปรกนะคะ รีบทำความสะอาดด่วนค่ะ <laughs> ไปดูด้านในกันค่ะ
ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय, हर हर भोले
วิหารแห่งนี้นะคะเป็นวิหารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกันจิปุรัม
नमः शिवाय।
ได้มีการสร้างไว้นะคะเพื่อบูชาและอุทิศแด่เทพพระศิวะ ในอินเดียนั้นนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดห้าธาตุคือดินน้ำลมไฟและท้องฟ้า ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะจัดเป็นหนึ่งในห้าธาตุสถานค่ะ เป็นตัวแทนของธาตุดินนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญจากยุคปัลลวะที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองกันจิปุรัมค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะมีนะคะเป็นรูปปั้นการแกะสลักนะคะ นอกจากที่จะมีเป็น รูปแบบของพระศิวะแล้วเนี่ยก็ยังจะมีรูปที่ละไม้คล้ายกับปูนปั้นคนแคระสมัยธารวดีในไทยนะคะ แล้วก็มีลวดลายเหนือซุ้มเทวรูปก็คล้ายกับทับหลังบ้านเรานั่นเองนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นศิวลึงนะคะ เอาไว้บูชาพระศิวะทั้งหนึ่งร้อยแปดปางค่ะ คนอินเดียเนี่ยเขาจะน่ารักมากนะคะ เวลาเจอนักท่องเที่ยวที่แต่งกาย พื้นเมืองบ้านเขาเนี่ยเขาจะมาขอถ่ายรูปเราตลอดทางเลย
วัดนี้เรามีความเชื่อกันว่านี่คือวัดแห่งการเริ่มต้นนะคะ ฉะนั้นใครที่อยากที่จะเริ่มต้นธุรกิจหรือเริ่มต้นชีวิตคู่หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ยก็สามารถที่จะมาขอพรที่จุดนี้ได้ และนี่คือต้นมะม่วงนะคะที่ มีความเชื่อกันว่าองค์พระศิวะและพระแม่ ปารวตีเนี่ยได้มาทำพิธีแต่งงานกันณสถานที่ตรงนี้นะคะ เวลามีพิธีสมรสพิธีศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเนี่ยเขาก็จะมาทำพิธีกันที่ที่ตรงนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้เข้าไป สวดบูชานะคะ แล้วก็ไหว้ขอพร กับศิวลึงของพระศิวะด้านใน วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งที่มาของศิวลึงเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าเป็นการปั้นนะคะของพระแม่ปารวตีด้วยกับมือด้วยความตั้งใจที่ใช้ความอดทนภาคเพียรวิสาหะนะคะที่ทำให้เกิดเป็นศิวลึงศักดิ์สิทธิ์อันนี้ขึ้นมาก็บ่งบอกนะคะถึงการไม่ว่าเราจะได้อยากได้อะไรที่มันเป็นในเชิงของความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องผ่านอุปสรรคความอดทนความยากนะคะแล้วเราจะเป็นผู้ที่สำเร็จได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ
ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय, हर हर
อ่าตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักแล้ว คนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลามาอินเดียจะกังวลหนึ่งเลยคือห้องน้ำสองเลยคือที่พัก และนี่คือการมามูกับสายฝนพรหมญาณนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่พักกันค่ะ
Girl, you're my chamacachalo. Where you go, girl, I'm gonna follow.
ผู้จัดหาโรงแรม แล้วก็ดูแลบริการเราทุกๆอย่างนะคะ มากับเก๋เก๋จะตายค่ะ เพจของเขาคือเพจ <laughs> หลงรักอินเดียนะคะ
หลงรักอินเดียค่ะ
ของมูเสื้อพงเสื้อผ้าทุกอย่างไปดูได้เลยค่ะ พี่เก๋ดูแลดีมากอันนี้แนะนำเลยค่ะ
เมื่อคืนใครได้ยินไอ้นี่บ้างคะ เสียง ที่โรงแรมเสียงอะไรนะ
เป็นตายค่ะ
เสียงเตือนไฟไหม้อ่ะพี่เก๋
ไม่ได้ยินเลยจ้ะ
โอ้โหดังแบบ
ได้ยินค่ะ
และกำลังฝันดีเลยโอ้ถามแม่หอดีกว่า เมื่อคืนฝันเห็นผักคะน้า ผักคะน้า
น่าจะหิวแหละ <laughs> น่าจะหิว เพราะว่าเดิน กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม คืนนี้จะได้ไม่ต้องฝันนะคะ จะได้หลับฝันดี
โอเค ไม่ไม่มีเลขเลยเหรอ ผักคะน้านะข้าวหน้า
เก๋น้ำปลาหวาน
ข้าวหน้าข้าวเก้า
ปลาหวาน
เก้า
ที่ถูกกินมายังไม่เข็ดอีกเหรอคะ
เก้า
กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ ไม่ว่าจะดึกขนาดไหนเหนื่อยขนาดไหนแม่หมอก็ยังคงต้องทำหน้าที่ดูดวงกันต่อไปนะคะ